จันทบุรีเตรียมพร้อมรองรับนักแสวงบุญช่วงเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาท สิบเจ็ด มกราคม ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพี่น้องจังหวัดตราดขับรถยนต์เก๋งจะไปทำธุระต่างจังหวัด รถเกิดไปเหยียบน้ำยางที่ถูกปล่อยทิ้งไว้เจิ่งเต็มถนน ก่อนเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง ร่างติดภายในเสียชีวิตคาที่ทันทีสองราย ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ ตำรวจคุมตัวแรงงานกัมพูชาโหด มือมีดสปาร์ตากระซวกอกเพื่อนตัดขั้วหัวใจดับ ทำแผน สารภาพแค้นทวงเงินพนันสนุกเกอร์ไม่ได้ แถมโดนคนตายทำร้ายก่อน วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบ นาฬิกา ที่หมู่บ้านเลขที่ สิบสองทับสิบเอ็ด หมู่บ้านอยู่เจริญ หมู่ เจ็ด ตำบลอ่างคีรี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี พันตำรวจเอกประเสริฐสุข เฮงสุวรรณ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรมะขาม พร้อมด้วย ร้อยตำรวจเอกยุทธศิลป์สิงหาด รองสารวัตรสอบสวน นำกำลังตำรวจชุดสืบสวน ควบคุมตัวนายโนง นอง อายุ สี่สิบ ปี ชาวกัมพูชา ที่อยู่ตามบัตรประจำตัวแรงงานต่างด้าว อยู่บ้านเลขที่ หกสิบหกทับสอง หมู่ ห้า ตำบลวังใหม่ อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี ผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ภายหลังจากที่ได้ก่อเหตุ ใช้อาวุธมีดสปาร์ตา แทงหน้าอกนายมัน ลีบ อายุ สามสิบหก ปี ชาวกัมพูชา ที่อยู่ตามบัตรประจำตัวแรงงานต่างด้าว เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลประณีต อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด เพื่อนคนงานจนเสียชีวิตหน้าบ้านพัก ก่อนจะหลบหนีไป โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สอง นาฬิกา เช้าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา ต่อมาในวันเดียวกันทางตำรวจสืบสวนได้ลงพื้นที่หาข่าวทำการ เพื่อเร่งแกะรอยติดตามจับกุมนายโนง ผู้ต้องหา ทั้งจากเบอร์โทรศัพท์ของนายจ้างและเบาะแสที่ได้จากเพื่อนคนงานด้วยกันจากนั้นได้กระจายกำลังไปดักซุ่มตามจุดที่คาดว่านายโนงผู้ต้องหาจะหลบหนีไปซ่อนตัวจนเมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาสิบนาทีวันเดียวกันทางตำรวจได้ให้นายจ้างพยายามโทรศัพท์ติดต่อกับผู้ต้องหาโดยให้อ้างว่าจะช่วยพาหลบหนีไปส่งที่ชายแดนจนทราบว่านายโนงกำลังเดินเท้าอยู่บนถนนสายมะขามบ่อเวนหมู่เจ็ดตำบลอ่างคีรีอำเภอมะขามห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณห้ากิโลเมตรจึงได้นำกำลังตำรวจเดินทางไปจับกุมตัวได้ในที่สุดจากการสอบสวนเบื้องต้นนายโนงให้การรับสารภาพว่าเป็นคนใช้อาวุธมีดสปาต้าแทงอกนายมันเพื่อนคนงานจนเสียชีวิตจริงโดยมีสาเหตุมาจากเรื่องที่ตนเองไปทวงเงินที่ได้จากการเล่นพนันสนุกเกอร์จากนายมันแต่ถูกปฏิเสธไม่ยอมจ่ายจึงเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงและอ้างว่านายมันทำร้ายร่างกายก่อนจึงเกิดโมโหวิ่งเข้าไปเอามีดสปาต้าที่วางอยู่ในบ้านออกมาแทงนายมันเข้าที่ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งครั้งจนล้มฟุบลงกับพื้นนอนแน่นิ่งด้วยความตกใจจึงได้รีบเข้าไปในบ้านเอามีดของกลางวางไว้ข้างเสื่อก่อนรีบคว้ากระเป๋าสะพายประจำตัวรีบหลบหนีไปทันทีจนถูกเจ้าหน้าที่ตามมาจับกุมตัวได้ในที่สุดหลังการสอบสวนและนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาจนถึงแก่ความตายก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จันทบุรีเตรียมพร้อมรองรับนักแสวงบุญช่วงเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาท สิบเจ็ด มกราคม ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ที่เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และจิตอาสาในจังหวัดจันทบุรีจำนวนมาก เดินขึ้นเขาคิชกูฏเพื่อทำความสะอาด ปรับปรุงเส้นทางรองรับนักแสวงบุญ ที่จะเดินทางร่วมงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพวงเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นเทศกาลประจำปี ที่จะเปิดให้พุทธศาสนิกชน ประชาชน นักแสวงบุญ ได้ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรรอยพระพุทธบาทที่ตั้งอยู่บนยอดเขาตามประเพณีในช่วงระหว่างขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามถึงขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมระยะเวลา หกสิบ วันดังนั้นเพื่อเตรียมความพร้อม อำนวยความสะดวก และเพิ่มความปลอดภัยของประชาชน นักแสวงบุญที่จะขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏทุกภาคส่วนในจังหวัดจันทบุรี จึงได้ร่วมกันทำความสะอาดจัดเตรียมสถานที่ และพบว่าหลังจากปิดช่วงเทศกาลเมื่อปีที่แล้ว สภาพเส้นทางเดินเท้าได้ชำรุดทรุดโทรม รวมทั้งมีเศษใบไม้ กิ่งไม้ ทับถม เช่นเดียวกับทางขึ้นเขาได้รับผลกระทบจากน้ำกัดเซาะ มีต้นไม้ล้มขวางทาง คาดว่าจะสามารถปรับปรุงเส้นทางแล้วเสร็จก่อนเริ่มเทศกาลในปีนี้อย่างไรก็ตามเนื่องจากรอยพระพุทธบาทพวง ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏซึ่งเป็นพื้นที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด แหล่งอาศัยของสัตว์ป่าและพื้นที่อนุรักษ์พันไม้พื้นเมือง ดังนั้นการเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ ต้องร่วมมือกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกันรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะ หรือสร้างความเสียหายแก่ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในปีนี้มีรถบริการนักแสวงบุญขึ้นยอดเขา สาม จุดเหมือนเดิม คือ หนึ่ง วัดพวง สอง วัดกระทิง และ สาม หน้าที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูฏ และรถบริการจะวิ่งต่อเดียวจากพื้นล่างถึงพระศิวลี เกิดเหตุระทึกกลางเมืองจันทร์หลังรถยนต์กระบะบรรทุกถังแก๊สเกิดไฟลุกไหม้ห้องเครื่องก่อนลุกลามมาที่ท้ายกระบะไหม้วอดเสียหายทั้งคันโชคดีแก๊สในถังไม่มีทำให้ไม่เกิดระเบิดขณะที่คนขับและผู้โดยสารวิ่งหนีออกจากรถได้ทัน เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์มีศิริ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี ได้รับแจ้งว่ามีเหตุไฟลุกไหม้รถยนต์กระบะบรรทุกถังแก๊ส บริเวณถนนสายรอง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลพลับพลา อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ขอให้เจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงได้เดินทางมาช่วยสกัดเพลิงที่ลุกไหม้รถยนต์กระบะบรรทุกถังแก๊สด้วย หลังรับแจ้ง ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์มีศิริ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงเทศบาลตำบลพระพานารายณ์และเทศบาลจันทนิมิตรพร้อมด้วยรถดับเพลิงจำนวนสองคันและเจ้าหน้าที่อาสาหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีได้รุดไปที่เกิดเหตุเมื่อเดินทางไปถึงพบไฟกำลังลุกไหม้รถยนต์กระบะที่บรรทุกถังแก๊สสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพาน ห้าห้าสี่หก จันทบุรีเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงต้องใช้ถังเคมีเข้าทำการฉีดสกัดเพลิงแต่ไม่สามารถดับเพลิงได้ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้น้ำเข้าฉีดสกัดเพลิงช่วยรวมทั้งต้องคอยฉีดน้ำใส่ถังแก๊สเพื่อป้องกันถังแก๊สระเบิดหลังเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้จากการตรวจสอบพบว่าต้นเพลิงมาจากห้องเครื่องยนต์ก่อนที่ไฟจะลุกลามไหม้ทั้งคันโดยมีนายเอกลักษณ์ทองแจ่มอายุ สามสิบสอง ปีคนขับและนายนุกูลดูรูปรำอายุ สามสิบแปด ปีผู้ที่โดยสารมาด้วยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเนื่องจากสามารถวิ่งออกมาจากรถได้ทันจากการสอบถามนายเอกลักษณ์คนขับทราบว่าตนเองได้ขับรถยนต์กระบะบรรทุกถังแก๊สไปส่งแก๊สที่โรงงานแปรรูปทุเรียนหลังส่งแก๊สเสร็จก็ได้ขับรถกลับและเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุตนเองได้กลิ่นเหม็นไหม้ออกมาจากห้องเครื่องก่อนจะมีควันพวยพุ่งออกมา จากนั้นก็ได้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วทำให้ตนเองและเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันต่างวิ่งหนีออกมาจากรถก่อนที่จะโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงมาช่วยดับเพลิงดังกล่าว คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶时丁字。
Ух ты, ебать!
Ready to deal with persecution or how to deal with suffering. And I always feel bad for the people in their churches because if we don't know what's going to happen.
Speedway. Two died on Saturday and one on Sunday. It's not yet known what led to the deaths, but at the same rave last year, two college students died, died of drug overdose.
พอดีแล้วลูกมันกิ่งแล้วมัน ไปแล้วเอาไปอยู่ดอกเอาไปอยู่ เอาไปอยู่กันน้องไปแน่นี่เอาไปอยู่เฮ้ยรถพ่วงเรื่องตาคนไหน
จับจับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะสองพี่น้องจังหวัดตราดขับรถยนต์เก๋งจะไปทำธุระต่างจังหวัดรถเกิดไปเหยียบน้ำยางที่ถูกปล่อยทิ้งไว้เจิ่งเต็มถนนก่อนเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางร่างติดภายในเสียชีวิตคาที่ทันทีสองรายค่ะ เมื่อเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้อยตำรวจเอกพิชิตสายกระสุนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งเสียหลักชนเสาไฟฟ้าข้างทางบริเวณถนนสุขุมวิทหมู่สอง ตำบลคลองนารายณ์ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเลยยูเทิร์นทางเข้าวัดห้องคูหาขาเข้าตัวเมืองจันทร์ซึ่งในที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตติดคาซากรถสองรายหลังรับแจ้งร้อยตำรวจเอกพิชิตสายกระสุนร้อยเวรเจ้าของคดีพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีและเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีพร้อมรถอุปกรณ์ตัดทางรีบเดินทางตรวจสอบในที่เกิดเหตุทันทีที่ถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งสีขาวหมายเลขทะเบียนสเสือรอเรือหนึ่งหกแปดสามจังหวัดกรุงเทพมหานครที่อยู่ในสภาพรถอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้าข้างทางส่วนคนขับและผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยถูกอัดก๊อปปี้คาซากรถซึ่งไม่สามารถนำตัวผู้เสียชีวิตทั้งสองรายออกมาได้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ตัดทางทำการงัดเพื่อจะนำผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถโดยหลังใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สามารถนำตัวผู้เสียชีวิตทั้งสองรายออกมาได้เป็นผลสำเร็จจากการสอบสวนของร้อยตำรวจเอกพิชิตสายกระสุนร้อยเวรเจ้าของคดีทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายสำลิดลอยสมุทรอายุ หกสิบสอง ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ถนนเกาะตะเคียนตำบลวังกะแจอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดซึ่งเป็นคนขับสภาพศพศีรษะเปิดขาทั้งสองข้างหักส่วนอีกหนึ่งรายเป็นหญิงทราบชื่อคือนางสาวนงลักษณ์ลอยสมุทรอายุ หกสิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ สิบสอง ตำบลวังกะแจะ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด สภาพศีรษะเปิด ซึ่งทั้งสองรายที่เสียชีวิตนั้นเป็นพี่น้องกันโดยในที่เกิดเหตุยังพบน้ำยางที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ข้างทางจำนวนมาก ไหลเจิ่งนองไปทั่วบนพื้นถนน ส่งกลิ่นเหม็นคะคุ้งไปทั่วบริเวณ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร้อยตำรวจเอกพิชิตสายกระสุน ร้อยเวรเจ้าของคดี เบื้องต้นคาดว่ารถยนต์เก๋งคันเกิดเหตุ น่าจะขับมาด้วยความเร็ว ประกอบกับที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งและเป็นที่มืด ทำให้รถของผู้ตายนั้นคงไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีน้ำยางอยู่บนพื้นถนน และเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ รถของผู้ตายได้ขับไปเหยียบน้ำยาง จนเกิดเสียหลักหมุนไปฟาดกับเสาไฟฟ้าข้างทาง จนทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าว อย่างไรก็ตามหลังจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ร้อยตำรวจเอกพิชิตสายกระสุน ร้อยเวรเจ้าของคดี ได้มีการบันทึกภาพที่เกิดเหตุ และสอบปากคำพยานแวดล้อม ก่อนจะนำมาประมวลกับพยานหลักฐาน ในการสรุปสำนวนคดี ก่อนมอบให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย นำศพผู้เสียชีวิตทั้งสองราย ส่งต่อโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี และจะได้มีการติดตามญาติมารับศพไปทำตามประเพณีทางศาสนาต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า สำหรับภาคใต้มีฝนตกลดลง และคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังอ่อนลง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่าง มีกำลังปานกลาง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังอ่อนลง ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ สถานรับเลี้ยงเด็กบ้านยอแซพิทักษ์ เปิดรับสมัครเด็กเข้ารับการศึกษา ตั้งแต่อายุ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี โดยสามารถติดต่อซื้อใบสมัคร และสมัครได้ที่อาคารแพร่ธรรม อาสนวิหาร พระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เว้นวันหยุดราชการ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หก ห้า ห้า เจ็ด หก ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หก ห้า ห้า เจ็ด หก ค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ